สวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับผมนะครับวันนี้ก็เลิกงานนะครับอยู่นาเหมือนเดิมนะครับผมอ๋อ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผม ทำคลิปเกี่ยวกับการใช้งานนะครับการติดตั้งการตั้งค่านะครับของโมดูลต่ำตัดนะครับผมซึ่งเป็นของตัวนี้เลยนะครับเป็นรหัสเป็น HCWM635 นะครับตัวนี้นะ ตอนนี้นะครับ ผมหาวิธีมันเปิดได้แล้วนะเพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับผมนึกว่ามันเสียนะครับ มันไม่ได้เสียนะครับเพียงแต่ว่าผมตั้งค่าผิดนะครับโมเดลนี้นะครับผมบอกก่อนนะมันเป็นโมเดลใหม่นะครับการตั้งค่าบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับผมเนาะ ฝากเพื่อนๆนะครับผมเนาะถ้าเจออาการเหมือนผมนะมันตั้งแล้วมันไม่ติดนะครับผมเนาะ ผมเผอิญนะครับผมปัญหาคือผมไปตั้งค่าผิดนะครับผมนะผมไปกดปุ่มผิดนะครับ นะกดปุ่มผิดยังไงนะครับผมเนาะ มันจะมีอยู่2ปุ่มนะนี่นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับตัวบอร์ดนะ ตอนนี้คือผม on breaker แล้วนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลานะต่อก็ต่อเข้าธรรมดาเนี่ยแหละครับผมจะ boost ผ่านตัว Boost Converter นะครับผมนะผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับตั้งนะครับ เป็นตัวปรับตั้งโวลต์นะครับ จะปรับขึ้นปรับลงนะครับเพราะว่าผมไม่มีตัวปรับขึ้นปรับลงนะครับผมจะจำลองนะครับโดยใช้ Boost Converter นะครับเป็นตัวจำลองนะครับ boost กระแสขึ้น boost กระแสลงนะครับผมเนาะ คลิปที่แล้วนะครับผมนึกว่าบอร์ดมันเสียนะมันไม่ได้เสียนะครับผมนะเนื่องจากว่าผมไปตั้งค่าผิดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้เพื่อนดูนะครับผมเนาะมันจะมีอยู่2ปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้จะเป็นบวกนะครับปุ่มนี้จะเป็นลบนะครับผมเนาะ ที่ผมตั้งค่าผิดคือ นะครับปุ่มนี้นะครับผมไปกดเล่นมั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดแช่ดูนะปุ่มนี้นะครับทางด้านขวามือนะ นี่นะครับกดแช่นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเรากดขึ้นไปบวกขึ้นไปนะครับเนี่ยครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่ามันเป็นตัวเลขอะไรตัวเลขหน่วงอะไรหรือเปล่านะครับผมไปตั้งค่าเป็น10นะครับมันก็เลยไม่ติดนะครับผมทีนี้นะครับ ถ้าจะให้มันติดเลยนะครับกดแช่ใหม่นะ ถ้าจะให้มันติดเลยนะครับต้องกดให้มันเป็น00ทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับให้มันเป็น00ทั้งหมดเลยนะ ตอนนี้นะครับผมหาวิธีแก้ได้แล้วนะ เพื่อนๆอย่าไปตั้งนะกดปุ่มแช่ตรงนี้นะครับผมไปกดปุ่มผิดนะนี่ครับแช่ให้มันขึ้น00ทั้งหมดเลยนะครับอย่าไปกดปุ่มให้มันขึ้นเป็นตัวเลขนะครับเนี่ยนะผมจะกดให้ดูนะ ที่ผมตั้งไว้นะครับ ผมจะกดขึ้นไป 1 2 3 4 นะครับ ผมไม่รู้ว่าโหมดนี้มันคือโหมดอะไรนะครับ อันนี้คือผมไม่รู้นะ หรือเป็นค่าหน่วงเวลาหรือเปล่านะครับ ว่าจะให้มันติด หน่วงไปที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะ อันนี้ก็ต้องตั้ง00ไว้นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับผมเดี๋ยวมาเริ่ม การตั้งค่าใหม่กันเลยนะครับ เกี่ยวกับโมดูลตัวนี้นะครับผม ผมต่อแบตต่ออะไรเข้าเรียบร้อยนะ ผมต่อแบต ตัว 12 โวลต์ 7.8 แอมป์ตัวนี้นะครับผมวันนี้ก็จะไปเร็วๆเลยนะครับ เนื่องจากเพื่อนๆหาว่าผมเอาแต่น้ำมานะครับ เนื้อไม่มีนะครับผมเนาะผมก็ต่อมาปกติครับ ต่อผ่านเบรกเกอร์นะครับ มาเข้าเบรกเกอร์แล้วก็ มาเข้าตัว boost converter ตัวนี้นะ แล้วก็มาผ่านตัว โมดูลต่ำตัดนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ออกไปที่โหลดนะครับ นี่นะ ผมจำลองอย่างนี้นะ นี่นะครับ ออกไปที่โหลดนะเดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้เพื่อนดูนะ นะครับผม เดี๋ยวมาต่อนะครับปุ่มแรกนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ตอนนี้คือสถานะที่ผมตั้งค่าจำนวนโวลต์ตรงนี้นะครับ เป็น13.1 โวลต์นะครับ คือผมตั้งค่าจากตัวนี้นะจาก boost converter นะเดี๋ยวผมจะปรับลงสัก 13.0 แล้วกันเนาะ เพื่อให้ดูง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมขอปรับลงก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวปรับลงเป็น 13.0 นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ 13.1 นะ นะครับ ปุ่มแรกนะครับ ผมอธิบายไปแล้วนะ ปุ่มแรกคือเป็นปุ่มตั้งต่ำตัดนะครับ จะตั้งที่เท่าไหร่นะครับ มันสามารถตั้งได้นะครับ ผมเราสามารถตั้งที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือตั้งต่ำตัดไว้ที่ 13 นะ เดี๋ยวผม boost ขึ้นอีกแล้วกันนะครับ ไปที่ 14 แล้วกันนะ นี่คือเป็นการจำลองนะครับ เพื่อนๆอย่าซีเรียสนะ เดี๋ยวผมจะ boost ขึ้นไปที่ 14 นะ 14 แล้วนะครับ จะมีสวิงเล็กๆน้อยๆครับตอนนี้นะครับ boost ไปที่ 14 นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ตั้งตรงนี้นะครับ กดปุ่มบวกตรงนี้นะ ตั้งให้มันตัวนี้คือผมตั้ง 13.0 นะ แล้วผมจะตั้งให้มันต่ำตัดนะครับสัก 13.5 แล้วกันเนาะ ก็คลิกๆ2ครั้งให้มันกระพริบนะครับ ก็บวกขึ้นบวกลงได้เลยนะครับ 13.5 นะบวกขึ้นนะ กดนะครับ กดบวกนะแล้วก็ปล่อยนะครับ ตัวที่มันกระพริบก็จะหายไปนะครับ มันก็จะเซฟของตัวมันเองนะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับ ผมตั้งค่าเป็นต่ำตัดที่ 13.5 นะ นะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราจะให้มัน ต่อการทำงานที่เท่าไหร่นะครับ เวลา charger เวลาแบตมันเต็มที่เท่าไหร่นะครับ จะให้มันเริ่มทำงานที่เท่าไหร่นะโดยกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะ นี่นะครับ กดนะครับนี่นะครับ อันนี้คือมันตั้งอยู่ไปบวก2นะบวก2โวลต์นะ อันนี้นะครับคือบวก2โวลต์นะ ผมตั้งต่ำตัดไว้ที่เดี๋ยวนะครับ ผมตั้งต่ำตัดไว้ที่ 13.5 นะครับ บวกไปอีก 2 นะครับ 13 14 15 เป็น 15.5 นะครับ ผมเพราะมันบวกไปอีก ครับบวกไปอีก 2 นะ ผมตั้งไว้ 13.5 นะครับ บวกขึ้นไปอีก2 13 14 15 15.5 นะครับผมนะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ ปรับ gain ตัว boost converter ขึ้นนะครับ ไปที่ 15.5 โวลต์นะครับ ดูว่าหลอดไฟตัวนี้มันจะติดไหมครับผมดูนะครับผมนะ เดี๋ยวผมปรับขึ้นให้ดูครับ นะครับ ตัวนี้คือเป็นการทดลองนะ เป็นการจำลองนะครับผม ดูนะครับว่า 15.5 มันจะติดไหมนะครับ15 แล้วนะครับ 15 โวลต์แล้วนะ 15.1 .2 3 4 .5 จะติดติดนะครับผมติดแล้ว ตอนนี้นะครับ ไฟได้ติดแล้วนะครับผมเนี่ยนะไฟติดแล้วนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็คือตัวผมปรับ boost converter ขึ้นไปที่ 15.6 โวลต์นะครับ หรือ 15.5 นะครับ ไฟที่ผมตั้งไว้มันก็ติดนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับ ทีนี้สมมุตินะ <coughs> สมมุติว่าโหลดมันกินไฟไปจนถึงต่ำสุดนะครับที่ผมตั้งไว้นะ ต่ำสุดคือ 13.5 นะเดี๋ยวผมจะลองปรับลดนะ ดูนะครับว่า โหลดมันจะดับไหมนะครับผม เดี๋ยวผมจะปรับลงนะ ปรับไปที่ 13.5 นะ ดูนะครับว่าโหลดมันจะดับไหมนะครับผม นี่นะครับผมสังเกตจากหน้าจอนะ ดูนะครับผม โหลดดับแล้วครับผมโหลดดับแล้วนะ นี่นะครับ ก็คือเป๊ะเลยนะครับ คราวนี้นะ ที่จริงนะครับ ผมคิดว่าบอร์ดมันเสีย มันไม่ได้เสียนะครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่าผมตั้งค่าผิดนะครับผม เนาะผมกลับไปตั้งค่าตัวที่ผม พูดให้ฟังนะครับว่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆอย่าไปตั้งนะนี่นะครับ กดแช่ไว้นี่นะครับ ตัวด้านขวามือตัวลบตัวนี้นะ กดแช่ไว้นี่นะครับ ผมนี่นะครับ มันขึ้น00อย่างนี้มันถูกต้องแล้วนะ ผมไม่ชัวร์ว่าถ้ากดบวกขึ้น1หรือ2เนี่ย มันจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองบวกขึ้นดูนะบวก1บวก2ดูนะครับ ดูนะว่ามันจะติดไหมนะครับ ฟังก์ชันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวผมจะลอง boost ขึ้นอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันจะติดไหม เพราะว่าผมตั้งค่าตรงไอตัว ไอปุ่มเมื่อกี้เนี่ยแล้วนะ ไอฟังก์ชันเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมจะลองบูตขึ้นอีกนะครับผมบูตใหม่นะจะลองบูตดู 15.5 นะครับ ดูนะครับว่ามันจะติดไหมนะครับผม45 นะครับ ไม่ติดนะครับผม ไม่ติดนะเนี่ยธรรมดามันต้องติดแล้วนะครับผมไม่ชัวร์ว่าไอ้ปุ่มที่ผมกดนะไอ้ปุ่มที่ผมกดตรงนี้ครับตรงนี้นะ กดแช่ไว้นี่ครับตัวนี้นะมันคืออะไรนะครับมันทำให้ ไม่ติดนะครับในหลอดไม่ติดเลยนะครับผมไอ้ปุ่มนี้นะผมหาตั้งนานนะครับผมทดลองแล้วทดลองอีกนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับเจอปัญหาเหมือนผมนะบอร์ดมันไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องมากดตั้งตรงนี้นะครับปุ่มลบบวกกับลบตัวนี้นะ ให้มันเป็น00นะครับเห็นไหมติดแล้วเห็นไหมครับมันก็จะติดแล้วนะครับผมไม่ชัวร์นะครับว่ามันปุ่มนั้นมันคือปุ่มอะไรนะครับผมมันสามารถทำให้ไฟตัวโหลดเนี่ยไม่ติดได้นะครับผมเนาะ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำตอบให้ผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคือตอนนี้ครับบอร์ดมันไม่เสียมันใช้ได้ทุกอย่างนะ คือตั้งต่ำตัดเต็มต่อก็โอเคเลยนะครับผมตามที่ผมอธิบายไปเลยนะครับเพื่อนๆก็ คลิปนี้ก็มาเร็วๆไปเร็วๆกันเลยนะครับรีบๆกันเลยนะครับผมจะได้เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เหมือนกับว่าเจอปัญหาเหมือนผมนะเพื่อนๆนะคือบอร์ดตัวเนี้ยมันไม่ได้เสียนะครับ ผมอาจจะไปตั้งค่ามันผิดนะครับอาจจะไปหลงตั้งค่าตัวฟังก์ชัน ตัวที่3ผิดนะครับผมเนาะมันจะมีฟังก์ชันที่1ก็คือนี่นะครับตั้งต่ำตัดนะครับ ฟังก์ชันที่2ก็คือตัวนี้นะครับกดตัวนี้นะก็คือตัวนี้บวกขึ้นไปอีกกี่โวลต์เพื่อจะให้มันทำงานต่อนะครับผมเนาะเผอิญนะครับวันนั้นผมไปกดแช่นะครับกดแช่แล้วมันขึ้น00แล้วผมก็ตั้งเลขนะครับ ตั้งเลข1 2 3 4นะครับเหมือนที่ผมสาธิตเมื่อกี้นี้นะเพื่อนๆอย่าไปตั้งนะครับให้มันขึ้น00ไว้นะ นี่นะครับผมเนี่ยให้มันขึ้น00ไว้นะถ้าเกิดไปตั้งเลขให้มันขึ้นปุ๊บเลข1เลข2เลข3โหลดมันจะไม่ติดนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าฟังก์ชันนั้นมันคืออะไรนะครับผมเนาะถ้าเพื่อนๆรู้นะครับว่าฟังก์ชันนั้นมันคืออะไรนะครับรบกวนคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะอ่ะวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับก็น่าจะจบนะครับเกี่ยวกับโมดูลนะครับต่ำตัดเต็มต่อนะครับผมกับตัวนี้นะครับที่ผมเจอปัญหามานะ ผม อันนี้คือผมไม่ได้อยากทำเป็นคอนเทนต์อะไรนะคือผมเจอปัญหามาคือผมนึกว่าบอร์ดมันเสียนะที่จริงมันไม่ได้เสียนะครับผมไปตั้งค่าผิดเฉยๆนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอปัญหาเหมือนผมนะเข้ามาดูคลิปผมได้นะครับผมโอเคครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ